ขอเน้นๆ ขอเน้นๆ มาเลย โอเค สามไม้ติดอีกแล้ว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสปายอีกแล้วนะคะอ่ะตอนนี้รอยอดเงินเข้าอยู่นะ อยู่กับ หนึ่งสองสาม bet company เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวรอยอดเงินเข้าก่อนเมื่อสักครู่เติมเงินไป หนึ่งพัน บาทเนาะ วันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์เหมือนเดิมก็คือบวกวันละพันนะคะ อ่าโอเค แจ้งเตือนดังแล้ว เช็คเงินกันก่อน หนึ่งพัน บาทนะคะ วันนี้เราจะเล่นที่อ่าค่าย พี พี นะ เห็น พี พี กลับมาแล้วนะคะ ที่ปิดปรับปรุงไปหลายวันเนาะ สล็อตก็มีนะเพื่อนๆ สล็อตเกม บาคาร่าอะไรอย่างเงี้ย มีเยอะแยะเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามผ่าน Facebook ก็ได้นะคะ มินตรานิ่มสกุลนะ สปายจะตอบทุกคำถามเลย อ่าวันนี้เดี๋ยวจะเล่นที่ห้องธรรมดาแล้วกัน ไม่สิห้อง speed สิ เนาะ อ่า ไม้แรกนะคะ รอก่อนนะคะ เดี๋ยวกด shift ไว้ก่อนเนาะ อืม นานนะ ง่วงนอนละ นานเกิน <laughs> เพิ่งเข้ามาเองนะคะ เอ้า สองแต้ม บล็อกเก้าไปดี ไม้นี้เราไม่ได้แทงนะ เรารอไม้แรกก่อน มาเลย สูตรบอกว่าให้ไปที่ฝั่งน้ำเงิน สปายจะขอลงเบาๆนะคะ ที่สองร้อยบาทเบาๆก่อนเนาะ เพราะว่าปกติไม้แรกอาจจะไม่เข้านะคะ ไม้หนึ่งไม้สองไม่เข้าประมาณนี้ อืม มาลุ้นกันค่ะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะ เพื่อนๆคนไหนที่มีสูตรใหม่หรือสูตรเด็ดก็แนะนำสปายได้นะคะ เพราะว่าสปายก็ไปได้สูตรมาเหมือนกันเนาะ อ้าว เราห้าแต้ม ห้าเหมือนเดิม อย่าว่านะ โอ้โห เขาเจ็ดแต้มอะ ไม้ต่อไปไม่มีในสูตรนะคะ รอยาวๆเลย รออีกสักหนึ่งไม้ละกันเนาะ ไม้แรกก็รอ ไม้ที่สองก็รออีก ไม้แรกที่เข้ามาครั้งแรกนะ แล้วก็ไม้ที่หนึ่งก็คือไม้เมื่อกี้ก็คือเสียไป เสียไปสองร้อยนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่แปดร้อยบาท เราเหลืออยู่แปดร้อยบาทห้าแต้มสี่แต้ม เร็วๆ โอเค ไม้นี้สูตรบอกว่าให้ไปที่ฝั่งน้ำเงินนะ สปายขอทบนะคะ ที่สี่ร้อยบาทนะ เพราะว่าหลังจาก เนื่องจากไม้แรกน่ะ เราเสียไปสองร้อยไม้นี้เราก็จะขอลงทบนะคะ ก็ถือว่าเล่นเร็วนะ พี พี จะเป็นค่ายที่แทงขั้นต่ำได้ยี่สิบนะคะ เข้าดีนะ ค่ายนี้โอเค ยา โอเค เราแปดแต้มค่ะ เราตามเจ็ดแต้มทันนะ ได้กำไรไปแล้ว อ่า ขอทบไปที่แดง สี่ร้อย บาทนะคะ เพราะว่าสูตรบอกว่าไปที่ฝั่ง player เอ้ย ฝั่ง player ฝั่ง banker นะ โอเค ขออภัยนะคะ ที่พูดผิดไปนิดนึง ชักช้าจริงๆ บางทีเราก็ใจร้อนเกินไป อ่า สปายแนะนำให้เพื่อนๆใจเย็นๆในการแทงนะคะ บล็อกไปดิ หกแต้ม ยังไม่ป๊อกเลยอะ่ะ โอเค เขาสี่แต้มตามเราไม่ทันเนาะ อ่า ได้กำไรมาแล้ว เราจะ เราจะเอากำไรแค่วันละพันเนาะ ไม้นี้ทบไปที่แดงอีกสี่ร้อยนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากได้สูตรก็อย่าลืมแอดไปที่ เอ็น ดับเบิลยู แปดแปด นะคะ หนึ่งสองสาม bet dot company นะ เว็บที่เล่นอยู่นะคะ เดี๋ยวสปายจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างละกันเนาะ เปิดมาสี่แต้ม เราป๊อกไปดิ โอ้โห ไม่เคยป๊อกเลยอ่ะ อย่าว่านะ โอเค อ่า ไปที่ สี่ร้อยแล้ว เอ้ย สี่ร้อย <laughs> เราชนะไป เราเมื่อกี้เราแทง สี่ร้อย เนาะ แต่ว่าไม้นี้ก็คือสูตร สูตรไม่มีนะคะ ไม่มีในสูตรนะคะ ไม้นี้ไม่มีในสูตรเนาะ ค่อนข้างเจ็บคอนิดนึง เสียงแหบๆปะ เสียงสปายแหบๆปะ เพื่อนๆยังจำเสียงกันได้หรือเปล่าเอ่ย หายไปนานนะคะ เพิ่งมาลง โอ้โห ป๊อกแปด อือหือ ไพ่คู่เนาะ ค่ายนี้เขาแทงไพ่คู่ได้ขั้นต่ำ ยี่สิบบาทนะคะ ใครที่ชอบเล่นไพ่คู่เนาะ เพราะว่ามันบวก สิบเอ็ด เท่านะคะ ไม้ ไม้นี้ขอเป็น อ่า ตามสูตรนะคะ ตามสูตรสปายลงไปที่น้ำเงิน สี่ร้อย นะคะ ไม้นี้ถ้าชนะสปายจะพอละกัน เพราะว่าไม้นี้ไม้ที่เจ็ดแล้วอ่ะ เล่นสักเจ็ดไม้พอนะคะ อุ้ย หกแต้ม อย่าว่า สามแต้ม มาสิ อืม เขาสู้ไม่ไหวค่ะ โอเค ชนะอีกแล้ว กำไรเรา ตอนนี้ได้กำไรมา อ่า สอง เอ้ย สองพัน พันกว่าบาทนะ โอเค จบ สปายสัญญาไว้ว่า ถ้าเกิดสปายได้ไหมเมื่อกี้สปายจะพอก่อนนะคะ เพราะว่าคอนเทนต์เราจะทำที่วันละพันนะคะ เจ็ดวันเจ็ดพัน โอเค แต่เมื่อวานสปายไม่ได้ลงคลิปเนาะ ไม่เป็นไรจะมาทำที่เจ็ดวันละกัน อืม นี่ไง สองพันสามร้อยหกสิบ บาท เดี๋ยวขอตัวไปถอนเงินเลยละกันนะคะ อ่า แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจสูตรนะ สปายจะ ให้พี่ๆแอดมินเขาตอบแล้วกัน แอดมาที่ เอ็น ดับเบิลยู แปดแปด นะคะ โอเค สำหรับวันนี้สปายขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ